ทำงานนะได้เงินเดือนเยอะมากเลยแต่แบบเหมือนคนไม่มีชีวิตเนาะใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้คุณจะรู้เลยว่าโอ้โหมันไม่สนุกเลยนะที่เราดำเนินชีวิตแล้วเราไม่มีชีวิตชีวาการที่เราศึกษาจิตวิญญาณให้จิตวิญญาณเราได้ตื่นรู้เนี่ยมันเป็นวิถีหรือวิธีที่สำคัญที่สุดเลยในการเกิดของเราเพราะว่าถ้าเราเกิดมาแล้วแล้วเรามีร่างกายนี้เนาะเรามีจิตนี้เรามีจิตวิญญาณนี้แต่เราไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มสูบเราไม่ได้ใช้มันในการสร้างสรรค์ให้มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราในชาตินี้เนี่ยถามว่าทำไมเราต้องเกิดมาด้วยถูกไหมคะการที่เราเกิดมาเราลงทะเบียนในการเกิดมาที่นี่ก็เพราะเราเลือกแล้วไงว่าเราจะมาเจริญเติบโตที่นี่เราจะมาเรียนรู้เราจะมาตื่นรู้ผ่านประสบการณ์แต่ในเวลาผ่านไปเราอาจจะหลงลืมว่าเรามีจุดประสงค์ในการเจริญนะคะเราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการตกต่ำพิมพ์คำนี้ค่ะฉันมีจุดประสงค์ในการเจริญรุ่งเรืองนั่นคือจุดประสงค์สูงสุดของคุณเจริญทุกด้านเจริญทางด้านร่างกายเจริญทางด้านจิตแล้วก็เจริญทางด้านจิตวิญญาณนะไม่ใช่ว่าเรามาที่นี่เพื่อทำร้ายตัวเองเพื่ออะไรเรามาที่นี่เพื่อชดใช้จริงหรือเปล่าหรือเรามาที่นี่เพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเองขึ้น